สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Riktor นะครับในตำแหน่ง roaming support นะเพื่อนๆเกมนี้ก็หยิบ Riktor มานัว fight นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็อ่า ตัว damage ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะก็เลยหยิบ Riktor มา roam นะครับผมบวกกับทีมเรานี่อ่า carry นี่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วผมสำหรับเอลสูนะ ก็เลยหยิบ Riktor มาเล่นนะครับผมในตำแหน่ง roam นะโอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์ กลางนิดนึงนะครับผมช่วย mage นิดนึงนะและช็อตนี้เอ้ยยังไงแล้วเหมือน Riktor จะเล่นหรือเปล่า Riktor เข้าไปหยอดหนึ่งทีนะผมฝั่งตรงข้ามนี่มีทางของอิชานะแล้วก็ทางของตูเรนนับในตำแหน่งเลนกลางนะ เอ้ยเหมือนผมงัดอิชาไปหนึ่งทีวะเราโยกไปหนึ่งทีเลยเลออนเหมือนจะเล่นนัว fight อยู่แล้วผมตอกไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้แล้วเหมือนผมจะตายวะเอ้ยเลออนระเบิดสวนจะวุ้มเรียบร้อยหายสามครับผม
ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี่สวยจัดเลยเพื่อนๆเลยออนนี่ทำสวยจัดๆนะผม execute ตายคู่เลยครับผม <laughs> เรียบร้อยนะตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดนะ แต่ใจมันสั่งมานะผมโอ้โหเรียบร้อย execute หัวแตกนะหัวทิ่มจิ้มดินเลยจังหวะนี้ คลิปนี้ก็อัดไว้ค่อนข้างนานแล้วนะผมปัจจุบันก็ re-rank แล้วนะครับเพิ่งเพิ่งมีเวลามาทำอ่า YouTube นะเพื่อนๆเพราะว่า อ่าทำงานประจำนะไม่ค่อยมีเวลาทำ YouTube สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าก็ทุกสัปดาห์ก็ลงคลิปวันละสัก สามสี่คลิปนะก็แล้วแต่นะครับผมบางทีก็สองคลิปบ้างนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมถ้ามาดูมาถึงอ่าตอนนี้แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้ครับผมเอ้ยแล้วเอา Riktor พุ่มโอ้โหหลุดพุ่มเรียบร้อยออกนิดนึง เอ้ยแล้วงัดงัดทางของอิชาพี่อุ้ยแล้วไงแล้วบอมไปหนึ่งทีแล้วอิชาตายเปล่าเรียบร้อยแตกครับผมโอ้โหแล้วข้างบนได้ทางของใครวะนะ ได้ทางของฟลอเรนติโน่นะครับผม โอ้โหเมื่อกี้ตอกสองนะสยองกึ่มเลยเมื่อกี้ดิโอ้โหอีชานี่ถือก็ตายกลางอากาศเลยหรือเปล่า โอ้เมื่อกี้เลออนนี่ทำจังหวะสวยจัดๆเลยนะ เอ้ยพาด้วยเอาตอกไปหนึ่งทีเรียบร้อยแตกครับผมโอ้โหตูเรนเมอร์เมอร์นี่ลงไปนอนกับพื้นเลยครับผมช็อตนี้โอ้ผมได้มาสาม kill แล้วเพื่อนๆ ไอ้แล้วยังไงเอ้ยเอนโซเหมือนจะฟาร์ม blue อยู่อะเอ้ยเลออนกล้าเล่นจัดช็อตนี้เพื่อนใจเย็นก่อน ใจเย็นๆก่อนน้องชายพี่ฮัลโหลโอ้โหแล้วเลออนคนนี้ไม่ธรรมดาวะ ไอออนเลออนกล้าเล่นวะไอ้เล่นได้นะฮัลโหล อิชาตายปะไอเอนโซอะเอ้ยผมโดนเกี่ยวอะไอ้โดนยกก็ตายเรียบร้อยแตกครับโยนครับเรียบร้อย เออเมื่อกี้โดนเออเอนโซนะเอ้ยหมันหมันเซี่ยวอะฟอร์เรนเอ้ยเอนโซเอ้ยโอ้งัดเวอร์โอ้โหช็อตนี้เขินเลยหนึ่งทีไม่เป็นไรเคลียร์คลิปนะเคลียร์ไวครับผมกด ulti เคลียร์ไวนะ กด ulti เคลียร์ไวเติมล่างครับผมโอ้โห ถ้าผมงัดเอนโซได้นี่คีร่าน่าจะเล่นต่อได้นะครับโอ้เสียดายจัดดาช็อตดิแต่ไม่เป็นไรนะก็ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะอ่ะแล้วข้างล่างสวยจ้านะเอลสูไปทางเออเอลสูไปข้างอีชาได้นะไอ้ไวโอตายแล้วน้องไวโอตายหรือเปล่าฮัลโหลอือ โอ้รอดนะ เพื่อนเราอยู่ไกลเกินนะผมไม่เป็นไร โอเค ตอนตอนนี้ผมก็ทยอยลงคลิปอยู่นะครับผมก็มีคลิปอ่าคลิปดองนะ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังลงไม่ครบเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวซีซั่นปัจจุบันก็ค่อยทยอยอัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ซีซั่นซีซั่นปัจจุบันก็อาจจะแบบบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะอะไรประมาณนี้พวกไอทงไอเทมนะอาจจะแปะ rune พวกไอเทมนะพลังแฝงไว้บนหน้าจอนะครับผม นะครับผมแต่ซีซั่นนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะทำแต่งานนะครับ
邪悪な心がある。
ไอ้ฟอเรนโดนหรือเปล่าไอ้ฟอเรนล่ำไห้ปะตายไปนะน้องตุ้มเรียบร้อยแตกเรียบร้อยสามหนึ่งถือว่าไม่ลุมนะครับ โอ้โห สกรรมยำดีนะ ลุมสกรรมชายไข่น้ำหอมนะครับผมสำหรับฟอเรนติโน่นะช็อตนี้ เกมนี้หยิบ Riktor มาที่ผมเล่นสนุกจัดๆเลยนะครับผมเพราะว่าอ่า Riktor นี้แน่นอนนะเป็นตัวค้ำ fight ที่ค่อนข้างดุจัดๆนะครับแล้วเป็นตัวที่แบบว่าอ่าล้วงแนวหลังนะระเบิดภูเขาเผากระท่อมแนวหลังได้ดีจัดๆเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ว้ามาช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับสำหรับเอลสูนะ รู้ไหมทำไมผมถึงเอา Riktor มา roam นะครับก็เห็น carry เป็นเอลสูนี่แหละ <laughs> นะครับผม ก็เอ้ยเอ้ยตายนะน้องอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยตายนะอ่าเรียบร้อยครับผมโดนทีมนะผมสำหรับอ่าจูเรนนะ โอเคก็ ทีมเรา carry เป็นเอลสูนะก็เลยแบบไม่อยากเอาแท้งมานะครับมาเอลสูมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เราก็เลยเอา Riktor มาทำเกมนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผม ทำไมผมเสียงแตกหรือว่าอะไรรบกวนเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไมค์ราคาถูกนะสองร้อยบาท <laughs> ไมค์กับหูฟังนะราคาไม่ค่อยแพงมากนะงบน้อยนะ จะร้อยล้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้ เรามันเป็นวัยรุ่นทำ YouTube นะทำงานไปด้วยนะครับสองอาชีพนะ
我がカンホ家の生の戦闘意欲がますます強く。
โอ้แต่เราก็ไม่ทิ้งนะครับผม ไอ้โดนนะน้องเรียบร้อยตายครับผมเอนโซเอนโซเกี่ยวพี่ได้นะถ้าไม่เกี่ยวอย่าพี่ไปแค่เกี่ยวนะแตกครับผมโอ้โหหัวทีมนะช็อตนี้ ไอ้แล้วโดนเฟอร์บี้เฟอร์บอลโอ้โหเรียบร้อยผมมอบนะ แตกครับผมโอ้โหเฟอร์บี้ทีมหลังนะ อ่าแล้วช็อตนี้โอ้โหได้ไงแล้วฟอร์เรนล่ำห้าอยู่ฟอร์เรนล่ำห้ากาบาดูเลยโอ้โหเรียบร้อยแตกครับอ้าวตายอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ยไฮเตเอ้ย ไอ้ไฮเตโดนไวโอโซโล่อ่ะไอ้ตายนะเฮ้ยไวโอ เปิดตาครับเปิดตาเปิดใจครับผมเปิดตาเปิดใจครับเรียบร้อยตายอีกหนึ่งนะช็อตนี้โอ้โหดูดูเลยครับผมสกอร์อย่างสวยนะหกสองห้านะครับผม โอ้สำหรับ Riktor คนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ โอ้ยอีชาเหมือนจะโดนเฟอร์บี้ยัดหัวนะแต่ผมออกไม่ได้นะโอ้ season season ที่แล้วก็ไม่ขึ้น Supreme นะ ไม่นึกว่าตัวเองจะไม่ขึ้น Supreme นะปกติขึ้น Supreme นะแต่ว่าแน่แน่นอนนะว่าเออเราทำงานนะเนาะเออ พอถึงวัยทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมนะ
邪悪な心がある。
เราก็เล่นแบบไปเรื่อยนะครับ
のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
นะ เออ ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะไม่ขึ้นสู่นะ โอ้โหเดี๋ยวซีซั่นนี้ก็ไม่ไม่ไม่ขึ้นสู่อีกแต่เราก็เล่นเรื่อยๆนะทำคลิปไปนะครับผม นะเราก็จะเป็นคอนต้นให้รู้จักนะครับผมจังหวะนี้ยังไงแล้วอัดตูดทางของอีชาเอออีชาแม่งเฟอร์บี้น่ารำคาญจัดให้เตะเล่นที่น้องสวยเพื่อนฮัลโหล อ่ะแล้วผมดมอะไรนะเอ้ยอุยอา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 เอ้ยยังไงเอ้ยป้อมกลางแตกโอ้โหใครอุยอาวะ โอ้อะไรครับเนี่ยเอ้ยดักเอ้ยดักได้นะเพื่อนฮัลโหลมันไปล่างกันละสองตัว เดี๋ยวผมดูดูเดี๋ยวโซนให้โซนให้ตอนนี้อยู่ในพุ่มนะหลุดพุ่มแล้วเอ้ยฟอเรนวะไอ้ฟอเรนแอบมองปะ ไอ้ฟอเรนแอบมองปะวะไอ้ฟอเรนไม่ได้แอบมองเอ้ยเอ้ยไวโอตายไวโอตาย ติดรองเท้าเฮอร์เมสเฮอร์เมสทีเล็กตาย ทะลวงทวารบานดีครับจังหวะนี้ตายเรียบร้อยแตกครับผมไอ้ตูเลนเปิดตาเปิดใจครับในกายมีอะไรหรือเปล่าครับขอไปหนึ่งเทโอ้โหตูเลนรอดว่ะ ไอ้แล้วผมยังไงเอาแล้วโยกอยู่จังหวะนี้เอ้ยผมจะโดนไอ้แล้วผมโดนผมโดนดึงแล้วกด ulti ไอ้กด skill สองบล็อกอยู่โอเคครับผมเพื่อเรา save ได้นะ โอเคขออนุญาตกลับบ้านนิดนึงครับขอบคุณมากครับคีล่าที่นายตะปบได้ โอเค
神は眠りに。
เฮ้อ เหนื่อยจริงๆนะ อุสกอร์นี่ทางของ Riktor นี่ดูจัดๆเลยเพื่อนๆนี่ขนาดเป็น roaming support นะครับผม
オロチにいくつ頭があろう
จริงๆแล้วฉันเป็น roaming assassin ตั้งหากแหละครับผม <laughs> ฉันนี้ก็ค่อยๆเล่นนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ชิลๆนะเกมนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามนี่อีชานี่ก็ปวดเหมือนกันนะเพื่อนๆทำอ่าฝั่งฝั่งเรานี่ค่อนข้างเป๋ไปหลายช็อตนะเดี๋ยว late late game นี่อีชาก็แผงฤทธิ์จัดๆนะ เอ้ยฟอเรนชายขายน้ำหอมเหรอ โอ้ต้องจับทีมสามตัวจังหวะนี้ยังไงเอ้ยฟอเรนเอ้ยแล้วฟอเรนลำหายแล้วผมพุ่งผิดชีวิตเปลี่ยนต้องเรียบร้อยขี้แตกโอ้โหแล้วคีล่าโดนล่ำให้ โอ้โหเรียบร้อยตายครับผมแม่งเวอร์จัด โอ้ฟอเรนนี่ตัวเวอร์จริงๆนะเพื่อนๆนี่ขนาดลุมนะเนี่ยมันยังเอาคีล่าผมไปได้เลยเอ้ย ข้างล่างอะไรอะ ไอเด็กดอกอะไอยเล่นได้นะตูเลนอะโหลนี่มันตัว main ผมนี่ ขอบี้นิดนึงไอ้ยังไงต้มเรียบร้อยหัวแตกโอ้โห อีชาตายหรือเปล่าเนาะเอ้ยผมโดนอีชาเหลี่ยมวะเอื้อ อ๋อเรียบร้อยตายเลยโอเคกลับมาเล่นบนต่อนะ โอ้อีชาแม่งโยกใส่ตูดนะผมผมจะล่ออีชานะแต่อีชาแม่งเอาอ่าโยนฟองน้ำอัดหน้านะ ตายเลย เอ้ยยังไงไฮเตะได้บนปะไอ้ฟาเรนปะเล่นได้ปะเพื่อนฮัลโหลไอ้ไฮเตะโยกว่ะ
邪悪な心がある。
ไอ้ไฮเตะเอ้ยเล่นได้เปล่าน้องผมจะเล่นไหมเนี่ยช็อตนี้ไอ้ไฮเตะลำให้เอ้ยไฮเตะลำลำบงไฮเตะเอ้ยช็อตนี้เอ้ยสวยจัดไฮเตะไอ้แล้วผมยังยืนเอ๋ออยู่ช็อตนี้เราเปิด ulti ไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไงและเอนโซเหมือนจะยกเอ้ยเอนโซตายคู่ตายเอ้ยผมพุ่งผิดชีวิตเปลี่ยนเรียบร้อยแตกหรือไม่แล้วโยกสายตูดสายตูดให้เอนโซแล้วโยนยกกลับที่เดิมโอ้โหเรียบร้อยตูเลนรอดเฉยเอาแตกอยู่ โอ้โหเมื่อกี้นี่ดาบใบไม้นะดาบเขียวนะงัดวืดนะครับผมช็อตนี้
長寿とともに
ไอ้แล้วไฮเตะลำสวยจัดแล้วผมเข้าไปร้านหนึ่งทีแล้วเปิดตาครับผมเข้าใส่ไวโอจังหวะนี้แล้วโอฟิกหนีจังหวะนี้ครับแล้วทางของเลออนบอมใส่ตูดครับจังหวะนี้แล้วไฮยาเตะลำบงสระบุรีครับผมเศรษฐีหน้ากองครับจังหวะนี้ยังไงแล้วไฮยาเตะล่วงเอ้ยไฮยาเตะได้ทางของฟาเรนติโน่ไปหนึ่งทีแล้วผมกาไอ้ผมเล่นเอลสุโอ้โหเอลสุยิงทางเอลโซไม่โดนจังหวะนี้แต่ตอกหน้าเอ้ยเรียบร้อยครับผมคีร่าเข้าไปเก็บงานให้จังหวะนี้แล้วคีร่าครับปบหนึ่งตะปบสองกระโดดเป็นกบจังหวะนี้แล้วยังไงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห อ่ะแรกๆกันไปนะผมหนึ่งต่อสามนะขออนุญาตเอาเอาข้างล่างนิดนึงนะผมฝั่งตรงข้ามนะ ขออนุญาตป้อมเลยแล้วกันนะเอ้ยเล่นปะเนี่ยเอ้ยจะเล่นปะเอ้ยคลิปหมดว่ะออกนิดนึงนะ
のために人々は
เดี๋ยวรอดักดักนะเดี๋ยวรอดัก เอ้ยจะเล่นไปเนี่ยเอ้ยผมจะเล่นปะวะอ๋อโหลเอ้ยยังไงโอ้โหดักไปอย่างไวเลย กลับนิดนึงนะผมหมูสกอร์สวยจัดเลยช็อตนี้ อย่างเวอร์เลย Riktor คนนี้แม่งเล่นดุจัดๆเลยวะ ถึงเขาจะวืดนะแต่เขาก็ดุเหมือนกันครับผม <laughs> หลายๆช็อตนะถ้าไม่วืดนี่น่าจะได้ kill เยอะอุ้ยโอ้โหแล้วฟอร์เรนแม่งลำตึงจัดเพื่อนๆโอ้โหมัน เราเผลอนี่มันมันลำแบบโอ้โหทวารทวารที่หักในนะ ลำกันโอ้โหลอดวงว่างโค้งว่างขานี่ เอ้ยยังไงแล้วหมดปะนะไอ้หมดว่ะไอ้ฟาเรนหมดกระทืบดิน้องเอ้ยยังไงฟาเรนหมดโอ้เรียบร้อยดีล่วงเรียบร้อยแตกครับผมงัดไปหนึ่งที งัดไปหนึ่งอ่ะเรียบร้อยล่วงครับผมเอาตายครับผมโดนลูกซองเอาตะปบครับเอาตายเรียบร้อยเก็บสี่ <laughs> อีชายืนงงกับเพื่อนกูตายหมดเลย โอ้ช็อตนี้เพื่อนจบได้ไหม ยังไงอีชาอ้าวอีชาทำไมนิ่งละน้องด่าเพื่อนด่าฟังตัวเองอยู่หรอก็จบเลยเพื่อนฮัลโหลโอ้ยอีชาแพ้แล้วนะเอ้ยแล้วผมจะตายโอ้โหไม่ตายว่ะเรียบร้อยครับผมชนะไปเนาะเกมนี้ โอ้โหถือว่าสวยจัดๆเลยนะทีมเรานี่ โอ้โห เติมกันค่อนข้างไวจัดๆเลยวะโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Riktor นะ ในตำแหน่ง roaming support นะครับ อ่าช่องผมก็อาจจะไม่ได้สอนกะดับตัวไม่สอนเล่นแนวทงแนวทางไม่มีครับ เรามาดูกันเพลินๆชิวๆนะเพื่อนๆถ้าใครได้ความรู้ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ
邪悪を。
โอเคส่วนมากผมก็จะเน้นเพลินๆเน้นไอ้ภาคมันๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Riktor ในตำแหน่ง roaming support นะครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย